ก็662ไงวันนั้นที่คุณทำคลิปน่ะถ่ายป้าแล้วคุณก็ทำคลิปนี่นะป้ายังมาดูเลยใช่ไหมที่คุณสัมภาษณ์ป้าน่ะวันนั้นน่ะวันทำบุญหลวงปู่อ่ะค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
วันครบรอบ
เนาะ
วันครบรอบจำได้อยู่ครับผมสวัสดี
จำได้ไหม
FC ทุกคนทุกท่านวันนี้เดินทางมา ลุ้นเลขกับพิทัศน์ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านลุนตำบลอาโพน อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์มาดูว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับเราลุ้นด้วยกันนะครับ FC นะครับ ขอ FC เฮงๆปังๆทุกเลขกันทุกคนเด้อจ้าสาธุสาธุครับ
6 2 ฟังอีกครั้งค่ะ
662
รางวัลที่1งวดวันที่ 16 กันยายนพุทธศักราช 2567 เลขที่ออก
โอ้ได้เท่าไหร่ พี่สกลได้เท่าไหร่ครับผม
608 662 โดยที่
300
โอ
รางวัลที่ 1มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2
้
ลดเลยเนาะ
รางวัลค่ะ
ครับ
เลขที่ถูกรางวัล
4เท่านั้นเอง ไม่ก็30 ล้าน
โอ้ผิดอะไรนะพี่ผิดอะไรตอนนี้ผมอยู่ที่กระท่อมละสังขารพอดีเลยมาลุ้นเลขอยู่นี่ พี่สุคนครับผม
เหรอ ค่ะนะเนี่ยเล่าสู่กันฟัง
จุดธูปได้อะไรนะหลวงปู่สวงให้อะไรนะครับเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับผม
นะ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับจุดธูปได้อะไรนะ
ก็662ไงวันนั้นที่คุณทำคลิปน่ะถ่ายป้าแล้วคุณก็ทำคลิปนี่นะป้ายังมาดูเลยใช่ไหมที่คุณสัมภาษณ์ป้าน่ะวันนั้นน่ะวันทำบุญหลวงปู่อ่ะค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
วันครบรอบ
เนาะ
วันครบรอบจำได้อยู่ครับผม
จำได้ไหม ที่ถามป้าว่าไปจุดธูปมาหรือยังป้าก็ให้ดูไงแล้วก็ถามว่ายังได้ถูกมั้งไหมป้าก็บอกก็ถูกบ้างถูกเรื่อยๆนะอะไรเนี้ยก็ถูกไปแต่มันไม่ใช่รางวัลใหญ่โตอะไรเงี้ยใช่ไหมก็คุยกันน่ะเนาะเนี่ยที่โทรบอกคุณไงว่าแม่นนะที่ป้าไปได้มา662ออกจริงๆ
ครับผม ครับ ครับผม 662โอ้โหเต็มเต็มเลยเนาะวันนั้นก็เห็นอยู่
เต็มๆค่ะแล้วที่ได้เสียดายก็ที่บอกไงไอ้ตัวกลางของเขา8ของป้า4นอกนั้นถูกหมดทุกตัวค่ะค่ะเกือบ30 ล้าน
โอ้เกือบ 30 ล้าน
ไม่ก็ต้องไปสร้างอะไรหลวงปู่แก้วค่ะ
ผิดตัวเดียวบ่
อ่ะโอเคนะคะ
ได้ไหม
ขอบคุณนะคะ
ครับผมผิดกี่ตัวเราจะได้รางวัลที่หนึ่งนี่
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัว
ตัวเดียว
ในกลางตัวเดียวค่ะ
อ่ะพี่ซื้ออะไรนะ ที่พี่ซื้อ
6ของป้าซื้อ604 662นะฮะลอตเตอรี่มันออก608 662ผิดตัวเลข8กับเลข4ตัวเดียวในกลางค่ะ
งั้นจะได้30 ล้าน
30 ล้านเนี่ย
แต่ก็ยังได้อยู่หลาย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 
ก็หลายหมื่น
หลายหมื่นหลายแสนถึงไหม
นะคะ ค่อนหนักไปทางใต้ดินนะฮะค่ะที่โทรมาบอกคุณเพราะอะไรเพราะวันนั้นคุณถามป้าไงไม่งั้นป้าไม่โทรบอกหรอกจริงมากค่ะนะคะ
ครับ จ้าโอเคสาธุสาธุขอบคุณมากเด้อจ้าป้าสุคน
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะจ้าจ้าจ้า
12 ล้านนะครับผมสาธุสวัสดีครับผมได้โชคอีกแล้วครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับป้าสุคนคน12 ล้านวันนั้นก็มาจุดธูปแกให้อยู่ลงที่ไปอยู่เนาะ วันครบรอบละสังขารหลวงปู่วันนั้น พี่เขาถูก12 ล้านก็มาจุดธูปขอหลวงปู่หลวงปู่ก็ให้อีกผิด2ตัวตัวเดียวบ่พี่ท่านกิน
ครับตัวเดียวผิดตัวเดียว
ผิดตัวเดียวจะได้30 ล้านนะครับโอ้โหพลาดแต่อย่างน้อยก็ได้ ใต้ดินเหมือนเดิมเนาะครับ
ถูกเลขกับพื้นเหมือนกันเลยพี่
ครับอ่ะพี่ทัศน์
อันนี้หางว่าว
หางว่าวดูเลยนะครับ FC นะครับหางว่าว
16250ก็ตัดเล่นก็ถูก
ตัดเล่นก็ถูกอยู่เนาะตัดเล่นเนาะ
16,250
หางว่าวเราลงไม่ทันเราเสียดายเนาะ
ครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าออกแล้วโชว์นะ
โชว์นะคือหางว่าวนะครับ ก็เรา ไม่ได้ตามเราเสียดายนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร FC พิทัศน์ก็ เลขอะไรเลขของ
เลขในพื้นซีเมนต์
เลขที่
อันนี้ถูกพี่
เลขว่าวเข้าไหม
เลขว่าว351
351 1กับ 7 ตัวเดียวกัน
มันออก 37ครับ
37 351พิทัศน์ลองเขียนแต่เราไม่ได้เขียนแค่351ตัวเดียวนะครับ
ออก37
มันอยู่ที่ใครจะไปตัดเล่นได้ก็แล้วแต่ว่ามันนี่ครับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือ351นะครับ อย่าลืมว่า1กับ7ตัวเดียวกันของหลวงปู่ที่ใครจำไว้ FC จำไว้นะครับ351อาจจะเป็น357ก็ถือว่าถูกแบบห่างๆนิดนึงอย่าว่ากันนะครับ FC นะครับตามต่องวดหน้าอาจจะมางวดหน้าก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าพี่สุคนเขาถูกอยู่นะครับ จุดทูบได้26นะครับ อะไรเนาะเลขทูบ
อันนี้ผมคอมเมนต์ไปอยู่เลขคล้ายหางว่าว
เลขใครอังเบาอ๋อ
ครับ 26เหมือนกัน แล้วพี่ลองไปดูตัวเลขนั้นไม่ใช่ว่าออกแล้วที่ผมให้ดูกับพื้น
ครับ
อยู่ทาง ป้าย ถ้าดูธรรมดา ไม่ใช่แต่ถ้าเราไปส่งตัวเลขจะเห็นเลย อันนี้เดี๋ยวเสียดายทีหลังทำไมไม่บอกก่อนอันนี้ผมส่งให้หลายคนอยู่แต่เขาตัดเล่นไม่เล่นอันนี้ไม่รู้
อ่ะโอเคงั้นขอบคุณพี่ทัศน์มากครับกับการลุ้นเลข
เดี๋ยวไปดูไทยโทษแป๊บนึงเดี๋ยวผมอยากให้ดูแป๊บนึง ว่ามันเป็นยังไง
ครับเดี๋ยวมาดูเลขกับพี่ทัศน์กันนะครับ
เรามาดู
มาดูเลขกันครับตรงไหนเนาะ ออกแล้ว
เลขอยู่ตรงนี้ ลองถ่ายในนั้นถึงจะเห็น
ไอพี่ทัศน์
ต้องสังเกตกล้อง
ถ่ายในมือถือเลย
ครับ
ไหนพี่ท้าถ่ายไว้ไหมนะ
ไม่มันออกแล้วเลยพามาดู
ไอพี่ทัศน์ชี้หน่อยสิไม่เห็นไหม
แต่มันมีเลขสองจริงๆนะ
เลข2อ่ะ
ไหน
นี่ไง
226
226เออใช่ใช่226ต้องถ่ายในมือถือ
เห็นยังไงเป็นเลขสอง
ครับ อันนี้ถ้าไม่ออกแล้วผมไม่พามาดูเลย
อันนี้ 226อันนี้คือพิทัศน์บอกตั้งแต่ตอน
กลัวเขาว่างมงาย
226จริงด้วยนะครับเนี่ย226นะครับ FC ดูชัดๆนะครับเพราะว่า
ถ้ามาก่อนก็จะอันนี้อยู่ เพราะว่า
ออกไปแล้วเนาะ
มา
มาทีไรก็ได้ทุกครั้ง
226น่ะ
มาที่ไรได้ทุกครั้ง
ใช่ค่ะ
มาจากไหนครับมาที่นี่มาเห็นมาช้า
มาจากกรุงเทพค่ะ มาจากกรุงเทพทุกรอบค่ะ
จากกรุงเทพ ถูกเลขไหมครับมานี่
ถูกค่ะ
ถูกเท่าไหร่ครับ
12,000นะลอตเตอรี่
หมื่นโอ้โหถูกลอตเตอรี่แสดงว่ามาให้ทันหลวงปู่เลขออกตัวนี้
ก่อนถึง
ก่อนถึง
<laughs> เพิ่งกินในรถ
ก็ผมคุยกับไอ้ช่องขุมทรัพย์พญานาคเมื่อกี้ลุ้นมาลุ้นเลขมาลุ้นเลขเลยพี่มาลุ้นเลขเลยพี่เดินมาถึง
จริงๆเลขสวยมากเลยอะเลขคู่หมดเลย
อันนั้น
แสดงว่ามา
พี่เอาเลข
ให้ทันหลวงปู่เลขออกพอดี
ใช่ค่ะ
ครับถูกลอตเตอรี่กี่ใบครับผม
หกค่ะ
6 ใบ
ใช่ค่ะนี่เสียดายน่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะ
โอ้ถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ นะครับใกล้และใกล้เคียงนะครับใกล้มาแล้วรางวัลที่หนึ่งนะครับ FC มาจาก
แล้วก็ตรงนั้นจุดหนึ่งเด้อไปถ่ายดู
กรุงเทพนะครับ
ตรงที่จอมปลวกเราอะมาหาหลวงปู่อยู่แล้วค่ะ
โอ้อธิษฐานค่อยถูกเลข
ตั้งใจมาหาแล้ว
จ้ะสี่ครับถูกเลขออกปุ๊บก็มาเลยนะครับนี่
คืน
ชัดเลยนะครับ พิทัศน์ไทยส่งให้แล้วรอบหนึ่งแต่ไม่ได้เอาลงนะ
ก็อยู่ในโทรศัพท์พี่
ในโทรศัพท์ส่งให้นานแล้วนะครับตรงนี้ว่า662นี่
แต่ออกแล้วมันเพี้ยปลื้อเลย
พอออกแล้วก็มาดูก็โอ้ใช่เลยครับ226นะครับ
ต้องเอาโทรศัพท์แบบนี้ไม่งั้นไม่เห็น
ตรงนี้ก็มองเห็นพิทัศน์นี่ชัดอยู่นี่ก็
425
425ใช่
ถ้ามองจากนี้425เนาะ
ครับแต่ถ้าอันนี้226แน่นอน
ขออนุญาตดูฝั่งนี้ก็ได้นี่ถ้าดูชัดๆนี่ก็226เลยเนี่ย
ดูฝั่งนี้ก็ได้นี่ชัดๆครับ
อันนี้ที่พิทัศน์ส่งให้ใช่ไหมนี่นี่ครับที่ส่งให้นะครับ มีอยู่แต่ว่าเราไม่ได้เอาลงคลิปนะครับ
อันนี้มันออกแล้วไม่เป็นไรเอามา
ออกแล้วก็คือ เดี๋ยวดูเรื่อยๆบางทีก็เปลี่ยนก็ได้เนาะจาก226อาจจะเป็น
ออกแล้วนี่เอามาให้ดู ไม่ถ้าฝนตกอีกมันจะเปลี่ยนไปอีกพี่
เปลี่ยนเรื่อยๆบ่
ครับเพราะตรงนี้เวลาฝนตกปุ๊บมันจะ
ไหล
ลอกไปแบบนี้ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้
นี่
อันนี้ก็เหมือนกัน
ก็เป็นตัวเลขต้นเหรอ
ครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขเหมือนกัน
โอ้
ถ้านี้จะเป็นเลข9
เลข9อันนี้ก็น่าจะเป็นเลข9ก็ได้นะ6 ก็ได้
ครับ
โอ้
อันนี้หลายอย่างพี่มองไปหลายอย่างอันนี้
ครับ
หนึ่งก็ได้
ครับอ่ะโอเคครับขอบคุณพิทัศน์เด้อครับ
ครับผมสวัสดีครับออกแล้วถึงบอกเดี๋ยว
เดี๋ยวติดตาม
FC ได้
เดี๋ยวรองวดหน้าตามต่อกันครับ
ก็ส่ง
ส่งให้หลายคนบ่นี่
ครับส่งให้หลายคนอยู่ปือ ผมไม่ส่งให้เขาเลือกเอา ส่งตรงนั้นก็357 357พี่ต้องไปดูได้เลย357ยังไงก็ต้องมีแต่ไม่ใช่ว่าผม ไม่ใช่ว่าออกแล้วผมอวดตัวเองไม่ใช่
มี
ผมจะมีหลักฐานให้ดูหมด ดูแป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่ง803 357ในพื้นตรงนั้นไปดูได้ครับในพื้นตรงนั้น
ในพื้นเหมือนกันอ๋อมีในพื้นอีกเอาถ่ายไว้ก่อน ครับ
ไปดูได้
นี่ก็มี357ไหนนี่บ่
357
อ๋อแสดงว่าตรงนี้ก็มี
ใช่ออกแล้วอันนี้นะมันเป็นแบบนี้
หาได้
เลข 357 จริงๆเลข3เลข5เลข7นี่ตรงนี้37เลยเดี๋ยวนี้
ครับ ดูได้
ถ้าดูจากตรงนี้
ตรงนี้มันจะเป็น803ตรงนี้803อยู่ที่ดวงเรามองเห็นเด้อไม่ใช่ว่าเห็นเหมือนกัน
ครับเนาะ แล้วแต่ดวงนะครับเป็นงมงายกันแล้ว FC นะครับมัน
ครับแต่นี่ผมว่าชัดนะนี่
ชัด
ชัดแน่นอน มันเป็นแบบนี้แหละพี่พื้นแต่มันก็ลอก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 ไป
ต่อไปก็เป็นตัวเลขให้เห็น
ครับเป็นตัวเลขให้เห็น
เอา FC ก็ใครมาก็สังเกตดูเด้อนะครับ อย่าสังเกตเยอะเดี๋ยวลื่นล้มนะถ้าฝนตก แบบนี้นะครับแห้งๆก็มาดูเพิ่มมีตัวเลขเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ
แต่นี่เขียนถ่ายรูปส่งให้ดูอยู่หลายวันแล้วแต่มันไม่ได้ลง
ก็ ส่งให้พี่ดูหลายวันแล้ว
แล้วส่งให้คนอื่นเยอะไหมนี่ที่357เนี่ย
ก็เยอะอยู่พี่
เยอะอยู่
เยอะอยู่
ก็น่าจะมีคนถูกเยอะ
ผมเล่นไม่ได้
ไปหลวงปู่วันหวยออกเลยเนาะ
จ้า
ลอตเตอรี่ตรวจหรือยังในกระเป๋าไม่ใช่ไปแล้วก็วันที่สองอยู่บ่
เอ๊ะสาธุสมพรปาก
สาธุยังไม่ได้ตรวจเลย <laughs> อ๋อ
ยังไม่ได้ตรวจ แต่ไม่มีถูกหรอกเพราะว่า26เป็นเลขวันเกิดลูกสาว
อ๋อ
ก็ซื้อแต่งวดที่แล้วนะเยอะอยู่แต่งวดนี้ไม่ได้ซื้อ
ผมวันนี้ไม่ได้ซื้อออกเฉยเนาะ
จ้า
ตามต่อ มาจากไหนครับมันมาจาก
ประสาท
ปราสาทนะครับ อำเภอปราสาท อำเภอปราสาทเขาเอาไปเยอะหลายครั้งแล้วนี่
อ๋อ